สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรนะครับ วันนี้แอดมินมังกรนะครับจะมาบอกจุดสังเกตของทางบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับ ด้านหน้าบริษัทนะครับจะมีรถจอดเต็มนะครับ โซนด้านหน้านะครับจะเป็นรถกระบะ ทั้งแถวนะครับ แล้วก็นะครับทางบริษัทของเรานะครับ ตั้ง ถัดจากโฮมโปรนะครับประมาณ 300 เมตรนะครับ ถัดจากปั๊มปตทสาขาออกเมืองสกลนครนะครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ ตรงหน้าเต็นท์นะครับจะมีป้ายเขียวใหญ่ๆนะครับ เขียนว่าประเสริฐผลสกลนครนะครับรถสวยคัดพิเศษราคาถูกรับประกันทุกคันนะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามนะครับจะเป็นศูนย์ฮีโน่สกลนครนะครับ แล้วก็ศูนย์มิซูบิชินะครับตรงสีดำตรงนู้นสังเกตง่าย ๆนะครับ ป้ายเขียวหน้าร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดสังเกตของบริษัทเรานะครับ พี่ๆหลายคนถามเข้ามาเยอะมากตั้งอยู่ตรงไหน บริษัทอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้แอดมินมังกรมาทำคลิป ให้ดูแล้วนะครับ หากมี ข้อมูลดีๆ ด้านใดนะครับแอดมินจะรีบมาทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ